สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะสำหรับการรีวิวปืน วันนี้ผมมีปืนมานำเสนอเพื่อนสมาชิกเป็นปืน อะไรเรามาชมกันเลยนะครับ จากค่ายทอรัสนะฮะ สวยงาม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนจะไปดูปืนวัดกระเป๋าหน่อยว่ามันเล็กกระทัดรัดดี สามสิบเซนเองนะครับ หรือหนึ่งฟุต นะด้านยาวด้านกว้าง ยี่สิบสองเซนนะครับ เล็กมากเลยนะครับพกพาสะดวก นะด้านกว้างเอาด้านกว้างสุดก็ประมาณห้าเซนครึ่ง นะครับหรือสองนิ้วนิดๆนะ น้ำหนักเบานะฮะ นี่ดูตัวกระเป๋าทำจากพลาสติกนะฮะเกรด ดี นะครับเกรด A อ่า เป็นปืน ทอรัสนะครับจุดสามแปดรุ่น แปดห้าหก สองนิ้วนะฮะลำกล้องสองนิ้ว สวยงามมากครับปืนกระบอกนี้เป็นมาเป็นปืนมาใหม่นะครับ สวยงามมากนะฮะปืนมาใหม่มีเพียงแค่สามกระบอกนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะสนใจ มองหาปืนขนาดจุดสามแปดนะครับ ไม่ควรพลาดนะลำกล้องสองนิ้วบรรจุได้หกนัดด้วยนะครับ ไม่ควรพลาดเลยมีแค่สามกระบอกเท่านั้นนะครับ แต่ละสีนะฮะโมเดลตัวนี้เป็น two-tone นะครับ two-tone นะฮะเป็นสองสีนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับตัดกับ สี blue sky นะฮะ ก็คือสีฟ้านะครับ blue sky นะฮะท้องฟ้าสีฟ้าเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมรีวิวเลยนะครับ ตัวลำกล้องนะฮะเป็น โครงอลูมิเนียมนะครับ สวยงามนะครับ อ่าเป็นอลลอยโทษครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นอลลอยแต่ว่าตัวโม่เนี่ยเป็นอลูมิเนียม นะครับ อ่ะ ไล่ไปเลยนะครับ ก็จะมีเลเซอร์ นะโมเดลปืนด้านนี้นะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือ ทอรัส Made in Brazil ชัดเจนนะครับ ตัวปลดโม่นะฮะ แล้วก็ด้ามเป็นยางนะครับ ที่จับพัก ด้านหลังมีกันลื่นนะฮะ สติ๊กเกอร์กันลื่นให้นะครับ ด้านขวานะฮะ มีโลโก้สวยงามชัดเจนจากค่ายทอรัส อันนี้ก็เป็นรูปกระทิงนะครับ มีโมเดลนะครับ ตัวหนังสือเลเซอร์อยู่ด้านนี้ชัดเจนนะครับ อ่ะ เปิดโม่ชมกันนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยนะฮะ ปืนนี่มีลูกนะครับ สวยงาม ผมนึกถึงอุลตร้าแมนนะฮะ <laughs> ปืนกระบอกนี้ สวยงาม และน้ำหนักเบาด้วยนะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ถึงขนาดเบาหวิวอะครับ แต่ว่ามันพอดีพอดี คิดว่าสุภาพสตรีเนี่ยน่าจะใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกเหมือนสุภาพบุรุษนะฮะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ มันเบา แต่ว่ามันก็ไม่ได้เบาแบบเบาหวิวนะฮะ มีน้ำหนักอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า ขีดนะครับ ประมาณครึ่งกิโลอะนะครับ ไม่ได้หนักมาก โครงอัลลอยนะฮะ โครงเป็นอัลลอยนะครับ โม่เป็นสแตนเลสนะครับ ตามที่เรียนแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ บรรจุได้หกนัดนะครับ ขนาดจุดสามแปดนะฮะ บรรจุหกนัด แนะนำให้ใช้ลูกนะครับ จุดสามแปด standard ปกตินะฮะ ไม่แนะนำให้ใช้ยิงบวก P นะครับ อาจจะทำให้ลำกล้องสึกได้นะครับ วันนี้ดูลำกล้องกันนะครับ โอเคสวยงามนะครับ ตัวนกนะฮะ ไกปืน ปลดโม่เป็นสแตนเลสหมดนะครับ สี่ขีดครึ่งนะ น้ำหนัก สี่ขีดครึ่ง อ่ะ ฟังเสียงกันครับ ระบบการทำงานก็ลูกโม่มาตรฐานนะฮะ สองระบบคือ หนึ่ง ยิง single single action นะครับ ยิงทีละนัดนะฮะ ขึ้นนก ฟังเสียงนะครับ อืม ไกคมนะฮะ อีกทีนะครับ อ่า คราวนี้มาลอง double action นะครับ คมนะฮะ ออกน้ำหนักนิดนึงนะครับ ปืนเป็นปืนใหม่จากโรงงานนะครับ อ่า ต้องลองนะฮะ ยิงสักบ่อยๆหน่อย จะได้สร้างความคุ้นเคยกับน้ำหนักไกปืนนะครับ นะฮะ คม ศูนย์เป็นศูนย์แบบต่อสู้นะครับ ศูนย์ต่อสู้นะฮะ ศูนย์หลังเป็นศูนย์หน้าไม่มีแต้มสีนะครับ ใช้ยิงระยะประชิดนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ ระยะประชิด สวยงาม เป็นสแตนเลสสีด้านนะครับ ไม่เงานะฮะ เป็นด้าน ก็ทำสีมาค่อนข้างดีนะครับ ผมชอบ สีทูโทนมันก็ให้ความแตกต่างนะฮะ อันนี้เป็นสีที่ทำมาจากโรงงานเลยนะครับ มันให้ความแตกต่าง โอเค เดี๋ยวมาวัดความยาวลำกล้องนะครับ สองนิ้วนะครับ วัดจากปากกระบอกปืนนะครับ มาที่โม่นะฮะ สองนิ้ว นี่คือลำกล้องขนาด สองนิ้วนะครับ ถ้าวัดความยาวทั้งตัวนะฮะ จากปากกระบอกปืนมาที่นกนะฮะ นกสับก็ประมาณ สี่นิ้วนะครับ สี่นิ้ว ห้านิ้วนะฮะ สี่จุดสี่นิ้วกับ สี่จุดห้า สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่จุดเจ็ด นะฮะ ก็เล็กกระทัดรัดดีนะครับ Dimension ด้านนี้ก็ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ โอเค แจ้งน้ำหนักไปแล้วนะครับ ก็คือ สี่ขีดครึ่งนะครับ สี่หรือ สี่จุดห้า กิโลนะครับ อ่ะ ใส่แผ่นพลาสติกกลับ เป็นสีด้านหมดเลยนะครับ สวยงามนะครับ เช็คในกล่องมีอะไรให้มั่งนะครับ จากทางโรงงานมาตรฐานทอรัสก็คือมีคู่มือให้นะครับ ถุงพลาสติกแล้วก็แส้นะฮะ มีแส้มาให้ทำความสะอาดหลังจากเพื่อนสมาชิกทำการยิงนะครับ โอเค สวยงามมากนะครับ คะแนนนะฮะ เดี๋ยวจะทำการแจ้งในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเรารอฟังคะแนนของปืนกระบอกนี้กันนะครับ โอเค สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวแอดจะรีบแจ้งเลยทันทีที่ทราบราคา มีแค่สามกระบอกเท่านั้นนะครับ เดือนตุลาคมนะฮะ ถึงพฤศจิกายน เพื่อนสมาชิกท่านใดที่หาปืนที่มีความสวยงามนะครับ มี signature เรียก signature ที่เป็น two-tone นะฮะ สีพิเศษจากโรงงานนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ หรือติดต่อสอบถามทางร้านได้เลย หน้าร้านตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณร้านปืนแสงทอง ร้านปืนไทยเนชั่นแนล และร้านปืนเนรมิต ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืนครั้งนี้ด้วย ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ